กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อดีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่องสุดแสนร้าย ตอนที่ 4 4 ปีต่อมา 4 ปีต่อมา เสียงรถบิ๊กไบค์ดังมาแต่ไกล ก่อนที่เทียนหอมจะมองเห็นตัวรถดูคาติสีดำคันใหญ่เลี้ยวปาดมาจอดตรงหน้า ฝั่งถนนของเด็กชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เธอหรี่ตาหวานดุใส่พี่ชาย เมื่อเช้าไม่เห็นบอกว่าจะเอาบิ๊กไบค์มา น้ำเสียงมีงอนเล็กน้อย สุดแสนเปิดกระจกหมวกกันน็อก พูดมากขึ้นรถ หนูจะขึ้นยังไง ใส่กระโปรง เทียนหอมยังยืนกระเง้ากระงอด มือจับชายกระโปรงเขย่าให้พี่ชายดู ก็นั่งค่อมไง เอานี่กระเป๋า ถือให้ด้วย สุดแสนโยนกระเป๋าเป้สีดำให้เทียนหอม ที่ยื่นแขนออกไปรับได้ทัน ก่อนที่มันจะร่วงหล่นพื้น จึงทำให้มองเห็นรองเท้าคอมแบทเปื้อนโคลน พี่แสน ทำไมใส่รองเท้าเปื้อนโคลนขนาดนี้ แกล้งหนูใช่ไหม หนูเพิ่งจะขัดไปเมื่อคืนเองนะ ไม่ได้แกล้ง เรียนรอดอจะให้มันสะอาดได้ยังไง เร็ว รีบขึ้น พี่หิวข้าว เทียนหอมยังบ่นอุบอิบในลำคอ ขณะเหยียบที่พักเท้า พาตัวเองขึ้นไปนั่งบนรถบิ๊กไบค์คันใหญ่ จับชายกระโปรงเหน็บไว้ กันปลิว แล้วเบี่ยงตัวออก หืม เหม็นเหงื่อ วันนี้ครูฝึกให้วิ่งหลายรอบ หาอะไรกินที่หน้าโรงหนังไหม นั่งแอร์เย็นๆ ไม่อะ แม่ใจบอกว่าจะทำพะโล้ พะโล้อีกแล้ว เอานี่ หมวกกันน็อก สุดแสนเอี้ยวตัวกลับมา สวมหมวกกันน็อกให้ คาดรัดปลายคาง จนเห็นว่าเรียบร้อยแน่นหนา จึงได้ออกตัวรถ คว้าแขนข้างหนึ่งของเทียนหอมให้จับเอวไว้ จับแน่นๆ เดี๋ยวปลิวลมร่วงลงไป พอครูสถิตได้ฟาดกระบาลพี่หัวแบะแน่ ไม่ปลิวสักหน่อย ผอมขนาดนี้ไม่ปลิวได้ยังไง ไม่ดีผอม น้ำหนักเท่าเดิม แต่หนูสูงขึ้นต่างหาก สูงขึ้น ตอนไหนยังดูเตี้ยอยู่เลย ปีนี้หนูสูงตั้ง162แล้ว กว่าจะจบม.6 หนูคงสูงถึง170 เป็นนางแบบได้สบายๆ เฮ้อ นางแบบ ฝันไปเถอะ ทำไม เป็นนางแบบได้เงินเยอะจะตาย จะเอาไปทำไมเงินเยอะๆ ก็หนูอยากรวย อีกอย่างจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนพ่อครู แค่เงินพ่อครูสถิตก็กินใช้ไม่หมดแล้ว กลัวพ่อครูไม่แบ่งสมบัติให้ตอนตายหรือไง เทียนหอมเงียบเสียงลงทันที ไม่โต้ตอบ จับเอวสอบในชุดนักศึกษาวิชาทหารไว้แน่น เพราะสุดแสนเร่งความเร็วขึ้นอีก กลัวหรอ กลัวก็จับเอวให้แน่นๆ พี่จะเร่งความเร็วขึ้นอีก พี่แสน คราวนี้เทียนหอมซุกหน้าลงกลางหลังทันที เปลี่ยนจากจับเอว เป็นกอดแน่น จนพี่ชายคนรองหัวเราะชอบใจ เขารู้ว่าเธอกลัว แต่ยังชอบแกล้งเสมอ กระทั่งถึงบ้านจึงผ่อนคันเร่ง ถึงแล้ว เทียนหอมหน้าบึ้ง ปีนลงจากรถบิ๊กไบค์ไม่พูดไม่จา ตั้งท่าจะเดินเข้าบ้าน แต่สุดแสนคว้ากระเป๋าตัวเอง ดึงให้น้องสาวหยุดรอ ทำเป็นงอนไปได้ เอากระเป๋ามานี่ กลัวแม่ใจรู้ใช่ไหม ว่าใช้น้องหิ้วกระเป๋า สุดแสนดีดนิ้วกลางหน้าผาก จนเกิดรอยแดง แล้วมองอย่างพอใจ อมยิ้มเล็กน้อย รู้ดี เจ็บนะเนี่ย หนูจะฟ้องพ่อครู พี่แสนแอบสูบบุหรี่ ฟ้องไปดิ โตแล้วทำไมจะสูบไม่ได้ พี่เพิ่งจะม.6 ม.6 ก็โตแล้ว ไปเร็ว มัวแต่คุย พี่หิว ขืนจักช้าจะกินพะโล้ให้หมดเลย เทียนหอมตาโต มองแผ่นหลังสุดแสน ที่วิ่งอ้าวนำหน้าตรงไปยังห้องครัว เธอจึงรีบวิ่งตามไปให้ทัน อย่านะ อยากกินพะโล้หมด เสียงหวานใสของน้องคนเล็กของบ้าน ตะโกนไล่หลังสุดแสน ขณะที่เขาโผล่ร่างอย่างเด็กวัยรุ่น เพียงแต่ว่าเด็กวัยรุ่นคนนี้ เกิดและเติบโตในค่ายมวย ถูกบังคับให้ซ้อมมวย พร้อมกับเด็กคนอื่นในค่าย มีหยุดเพียงวันอาทิตย์เท่านั้น ทำให้สุดแสน รูปร่างบึกบึน กล้ามเนื้อกว่าเด็กหนุ่มทั่วไป แกล้งอะไรน้องอีกเจ้าแสน สุดแสนยิ้มกว้างให้แม่ตรึงใจ ก่อนจะชะโงกตัวไปหอมแก้ม โอ๊ย เหม็นเหงื่อ ไปเลย ไปล้างมือล้างหน้าก่อน ตรึงใจได้ยินเสียงรองเท้านักเรียนกระทบพื้น ดังถี่รัว ก่อนจะมองเห็นลูกสาวคนเล็ก กระหืดกระหอบชะโงกหน้าเข้ามา พี่แสนจะแย่งพะโล้ของส้มค่ะ เสียงหวานโวยวาย แล้วจึงวางกระเป๋าลงบนพื้นครัว สวัสดีค่ะแม่ เธอยกมือไหว้เรียบร้อยตามปกติ แล้วจึงตรงไปล้างมือ ห่างตาชำเลืองมองพี่ชาย เดินกลับมาในครัวแล้ว หน้าเปียก ผมเปียก ย้อยลงมาปกคอเสื้อรอดอ สีเขียวเข้มเป็นหย่อมๆ ขี้ฟ้อง เทียนหอมแลบลิ้นใส่ ก่อนจะนั่งลงข้างกัน มองในจานพี่ชาย ตักไข่พะโล้ไปตุนไว้แล้ว2 ฟอง จึงรีบแย่งตักออกมาจากจาน พี่แสนไม่ต้องกินไข่เยอะหรอก เอามาให้หนู อะไรกัน นอกจากขี้ฟ้องแล้วยังขี้หวง สุดแสนใช้ส้อม จิ้มลงบนไข่ที่ถูกแย่งไป แล้วยกขึ้นเอาเข้าปาก ยื่นหน้าใส่ เทียนหอมจึงใช้มือจับไข่ที่โผล่พ้นปาก ดึงออกมากินเอง เคี้ยวตุ้ย ก่อนจะอ้าปากให้ดู เธอเอียงหน้ามองพี่ชายที่นิ่งงันไป พี่แสนเป็นอะไร ทำไมหูแดง เทียนหอมเอามือดึงติ่งหู จนสุดแสนต้องรีบปัดออก ไข่ในหม้อยังมีอีกตั้งเยอะ จะแย่งกันทำไม เจ้าแสนก็อย่าไปแกล้งน้อง เสียงพ่อครูสถิตทำเอาคนทั้งคู่ผละออกห่าง ต่างคนต่างก้มหน้ากินข้าวต่อ ไม่ได้แกล้งสักหน่อย น้องหอมต่างหากที่แย่งไข่ผมไป สองคนยังใช้ข้อศอกถอกกันไปมา จนพ่อครูสถิตคุณส่ายหน้า พี่จะกินเลยไหมจ๊ะ ใจจะได้ตักข้าวให้ ยังโกน รอกินพร้อมเจ้าเสือ อ้าว อาทิตย์นี้เฮียเสือกลับบ้านเหรอครับพ่อ แกลืมไปแล้วหรือไง พรุ่งนี้วันรวมค่าย ปีนี้ค่ายเราเป็นเจ้าภาพ วันรวมค่ายเป็นยังไงคะ เทียนหอมเอ่ยถาม ปากยังคาข้าว เธออยู่ที่ค่ายนี้มา3 ปีแล้ว แต่ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ ก็คล้ายกีฬาสีนั่นแหละลูกส้ม แต่เป็นกีฬาสีมวย พวกค่ายมวยที่ลงทะเบียนกับสมาคมไว้ จะผลัดกันเป็นเจ้าภาพ ปีนี้ค่ายเราได้เป็นเจ้าภาพ มีค่ายเข้ารวม6ค่าย คงคึกคักน่าดู เทียนหอมพยักหน้าหงึกงัก ทำท่าทีรู้เรื่อง ทั้งๆไม่เข้าใจ แล้วพ่อครูให้พักที่ไหน สุดแสน ยกน้ำขึ้นดื่ม ชำเลืองมองน้องสาว อย่างตั้งหน้าตั้งตาฟังพ่อครู จึงไม่อยากขาด กูจัดไว้แล้ว ก็ตึกนักมวยเรานี่แหละ ซื้อเตียงเข้ามาเพิ่ม ไอ้แสน ถ้ามึงสนใจมาช่วยดูบ้าง คงรู้เรื่องหมดแล้ว นี่อะไร เอาแต่ทำตัวเหลวไหล เหลวไหลที่ไหน ผมเรียน พูดถึงเรื่องเรียน มึงตกลงใจได้หรือยัง ว่าจะเรียนต่อที่ไหน เรียนวิศวะคอมที่โคราช สุดแสน ยกแขนขึ้นพาดพนักพิง หลังเก้าอี้ของเทียนหอมไว้ ใช้นิ้วสะกิดที่หัวไหล่อีกด้าน ไม่ให้พ่อครูสถิตเห็น ไปเรียนโคราชเลยเหรอวะ ใกล้บ้านสุดแล้วพ่อ หรือจะให้ไปเรียนกรุงเทพ ไม่มีทาง ถ้าให้มึงไปเรียนกรุงเทพ ก็เท่ากับติดปีกให้นะสิ ไปแล้วกลับมาบ้านทุกเสาร์อาทิตย์ด้วย สุดแสนสะกิดน้องคนเล็กอีกครั้ง แรงขึ้น ที่เฮียเสือไปเรียนต่อโท ไม่เห็นต้องกลับทุกเสาร์อาทิตย์ เอ้า ไอ้นี่ นั่นมันต่อโท จะให้พี่แกเรียนมหาวิทยาลัยแถวนี้ได้ยังไง เสียชื่อหมด อีกหน่อย ถ้าเฮียเสือแกลงเล่นการเมือง โปรไฟล์มันจะได้สวยหรู หนูอิ่มแล้วค่ะ เทียนหอม รวบช้อนเรียบร้อย หนูมีการบ้าน ขอตัวเข้าห้องเลยนะคะ แม่ พอดีเลย พี่ก็มีการบ้าน สองพี่น้องพากันลุกจากเก้าอี้พร้อมกัน ยกจานไปเก็บยังอ่างล้างจาน แล้วก้มลงหยิบกระเป๋านักเรียนของตัวเอง อะไรกันคู่นี้ พอพูดเรื่องเรียนหน่อยเป็นไม่ได้ ตรึงใจหัวเราะเบาๆ แล้วจึงรินเบียร์ให้ เธอเห็นแล้วว่า ลูกชายตัวดีสะกิดเทียนหอมยิกยิก ดื่มเบียร์รอลูกก่อนแล้วกันจ้ะพี่ ไอ้แสนนับวันมันจะร้ายขึ้นทุกที เด็กที่ค่ายพูดกันขมว่ามันชอบออกซิ่งตอนกลางดึก มันไปตอนไหนทำไมไม่เคยได้ยินเสียงรถมันเลยแม่ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่สถิต รถบิ๊กไบค์ปกติสตาร์ททีดังกระหึ่มทั่วค่าย นั่นสิ ติดกล้องวงจรปิดตรงโรงจอดรถดีไหมแม่ พี่ จนป่านนี้แล้ว พี่จะมาคิดได้ จนเจ้าแสนใกล้จบม.6 อีกไม่กี่เดือนคงย้ายไปอยู่โคราช เอาเถอะช่างมัน อย่างน้อยมันก็ได้เกรดดี แม้ว่าจะไม่ดีเท่าไอ้เสือ พี่อย่าไปพูดเปรียบเทียบลูกต่อหน้านะ ลูกจะน้อยใจเอา ไม่ให้พูดเปรียบเทียบ มันถึงได้ใจเอาใหญ่ นี่แทบไม่เห็นหัวพ่อกับแม่มันแล้ว แล้วใครเป็นคนเอาใจเจ้าแสนเล่าพี่สถิต รถบิ๊กไบค์ก็พากันไปแอบซื้อมา ไม่ใช่พี่หรอกหรือที่ยื่นบัตรเครดิตให้มัน พอพูดถึงตรงนี้พ่อครูสถิตก็ไปไม่เป็น ยิ้มเก้อเขินที่เสียรู้ลูกชายคนเล็ก ใครจะไปรู้ ไปถึงน้องที่ร้านก็ร้านของไอ้หน่วยศิษย์เก่าของเราเอง มันชวนคุยฟุ้งไปเรื่อย ยกดื่มนิดหน่อย ไอ้แสนมันก็สะกิดขอบัตร แล้วจะให้พี่เสียหน้าก็ใช่เรื่อง พี่ก็เลย ควักบัตรให้มันรูดไปเกือบล้าน พอครูเริ่มกลืนเบียร์ลงคออย่างฝืดเฟือน อย่าไปพูดถึงเรื่องเก่าเลยแม่ เอาเรื่องวันพรุ่งนี้ค่ายสอนเพชรเขาให้ลูกสาวคนโตมาเอง อายุยังไม่มาก พี่เลยว่าจะให้มานอนบนเรือนเรา ลูกสาวคนโต ชื่อโปรดปราน 17-18 เท่าไอ้แสน อายุยังน้อยอยู่เลย ไอ้ปลื้มมันรักคนนี้มากนะ ดูชื่อสิ โปรดปราน แม่จัดห้องหับต้อนรับลูกเขาให้ดีนะ อย่าให้เสียชื่อค่ายเรา พ่อครูสถิตคุณ พูดพลางยกเบียร์ขึ้นดื่ม นอนห้องถัดไปติดกับลูกส้มแล้วกัน ตามใจแม่ จะว่าไปก็จำหน้าหนูโปรดไม่ได้แล้ว เห็นตั้งแต่ยังเล็กๆ เคยให้ทองรับขวัญหลานไปร่วม10 บาท พี่สถิต รู้นะคิดอะไรอยู่ คิดอะไร พี่คิดอะไร พ่อครูทำหน้าเลิกลาก รินเบียร์อีกแก้ว เสมองไปทางนอกลานจอดรถ ห้ามจับคู่เด็ดขาด ยุคสมัยนี้แล้ว ให้เด็กๆมันเลือกเอง รักเอง เข้าใจที่น้องพูดไหม พี่ไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นสักหน่อย ไม่ไกล ใจคาดไว้ในหัวพี่สถิต วาดฝันถึงวันรวมค่ายแล้วตั้งหาก พ่อครูสถิตคุณรีบยกเบียร์ดื่มปิดบังรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ถ้าได้มาเป็นสะใภ้คงดีไม่น้อย ค่ายมวยศรเพชรเองก็ใช่ย่อย มีสาขามากมายทั่วโลกเช่นกัน ยิ่งคิดยิ่งคันไม้คันมือ อยากออกโรงเอง แต่ติดตรงตึงใจรู้ทันเสียก่อน เอาน่าให้เด็กๆมันเจอกันเสียก่อน เผื่อมันถูกใจกันสมหวังทั้งพ่อทั้งลูก แต่ถ้ามันไม่ปิ๊ง เราจะไปข่มเขาโคขืนให้กินหญ้าคงไม่ได้หรอกแม่ พ่อครูชิ่งพูดตัดบท แล้วส่งแก้วเบียร์ให้ภรรยารินเอาใจตัวเอง เบี่ยงเบนความสนใจ จริงอย่างที่ตรึงใจพูดมา ในหัวสมองพ่อครูสถิตกำลังคิดฟุ้งเฟ้อ วาดฝันถึงวันรวมสองค่าย ไปไกลถึงหลานตัวน้อย วิ่งเล่นอยู่รอบตัว แล้วให้หัวเราะออกมา จนภรรยาเพ่งหรี่ตามองอย่างรู้ทันอีกครั้ง
ต้องการซื้อดีโบหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรมาน พริมรินอ่านให้ฟัง